ไข่เรา
ลุงน้อย
ไปใหญ่แล้วนะ
จะมาขอดูไข่มวยนวลตุ้ยเลยเนี่ย
นวลเลยละ
อะไรคือนวลตุ้ย
เนี่ย
รู้ป่ะ
ใครตด
ลุงน้อย
ฮะ
ลุงน้อยทำไมปูมาถึง
ลุงน้อยไม่ตดอ่ะ
อืม
ตดทำไม
อันมือโตขึ้นอยากเป็น
อยากเป็นในเนี่ยเป็นครูอะ
เราอยากเป็นม็อบ
โอ๊ย เป็นด้วย ทุกคนคะสวัสดีค่ะเรามาเซฮายกันก่อนวันนี้นะคะจะเป็นวันที่เรานะคะจะออกจากบ้าน
ตอนนี้คือ สิบเอ็ดโมงแล้วโบไม่แน่ใจว่าเจดาเนี่ยคนจะเยอะหรือว่าจะหมดหรือยังนะของอ่ะแต่วันนี้โบตั้งใจว่าโบจะเอาของดองเจดาเนี่ยมายำกันเพราะว่าเราเนี่ยกินยำหลายรอบแล้วแล้วก็กินของเจดามาสองรอบแล้วแต่โบจะบอกว่าของเจดาคือเด็ดจริงๆนะ
ไอปูนี่คือเป็นปูเลยนะปูตัวใหญ่ๆอ่ะ
แบบแช่ไว้อยู่ในตู้เย็นสีแดงก็ผ่านนะคะช่างมันเถอะ
ก่อนที่จะไปนะคะเราจะหน้าสดไปเยาวราชไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราชวนฝาแฝดเรามาด้วยวันนี้นะคะฝาแฝดของเรานะคะจะมาแต่งหน้ากันแต่วันนี้นะคะก่อนอื่นที่เราจะไปแต่งหน้านะคะโบขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ Cher Anti Pollution Repair Serum นะคะเหมาะสำหรับยุคนี้จริงๆเพราะว่าตัวนี้นะคะเขาช่วยปลอบประโลมผิวของเรานะคะจากผิวที่แพ้ง่ายๆเช่นผิวที่แพ้แมสหรือว่าผิวที่เจอมลภาวะเยอะๆนะคะตัวนี้เขาช่วยปลอบประโลมแล้วก็ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ผิวของเราด้วยนะคะตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดจากต้นเลือดมังกรเข้มข้นช่วยลดสิวผดต่อต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามิน อี ห้าสิบ เท่าและวิตามิน ซี ยี่สิบ เท่าและยังช่วยลดรอยแดงบนใบหน้าแถมยังมีส่วนช่วยในการฟื้นฟูซ่อมแซมบำรุงเซลล์ผิวและการสมานผิวให้เรียบเนียนให้ผิวเนียนละเอียดมากขึ้นด้วยนะคะผิวแพ้ง่ายใช้ได้ขนาดยี่สิบกรัมราคาเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทและขนาดสี่สิบกรัมราคาแปดร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวเชอร์กันก่อนเลยนะคะจะบอกว่าตัวเซรั่มของเขาอะเป็นน้ำที่ไอ้นี่เลยนะเนี่ยพอบีบเข้าไปอะคือเนี่ย เขาเป็นเซรั่มที่บางเบามากๆไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะทุกคนรู้ป่ะหลังจากที่โบทาแล้วอะคือซึมเข้าไปเลยอะซึมง่ายมากๆแล้วก็หน้าของเรานะคะไม่มันด้วยก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้ช่องทาง Facebook เวชสำอาง Cher Skincare หรือช่องทางอื่นๆตามภาพที่ขึ้นให้เลยนะคะโอเคมาม่ามาม่าไม่ต้องน้อยใจนะเพราะว่าวันนี้โบมีของมาม่าด้วยอันนี้อาจจะเหมาะกับโบนะคะแต่สิ่งที่เหมาะกับมาม่าในวันนี้นั่นก็คือนี่เลยตัวนี้นะคะก็จะเป็นเซรั่มลำไยไชเท้านะคะเหมาะกับคุณแม่มากๆนี่
อืม อืมหอม
เย็นๆป่ะดูเหมือนเย็นๆนะ
หอม อืม
ต้องทาคอด้วยนี่อันนี้คือหน้าแม่เราตัวนี้นะคะเขาเป็น Sistar Longan Melasma Active White Soothing Gel นะคะหรือเจลลำไยไชเท้านะคะเหมาะสำหรับคนที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำเพราะในส่วนผสมของเขานะคะมีสารสกัดของลองแกนและดิชอะบูตินและคอลลาเจนทั้งหมดนะคะเป็นสารสกัดที่ช่วยลดเรื่องฝ้า กระจุดด่างดำอย่างอ่อนโยน ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสและดูเรียบเนียนชุ่มชื่นอิ่มน้ำมากขึ้น มาใช้เรารู้สึกเป็นไงบ้างคะ
เย็นๆหอมๆ
หลังจากนั้นยังไม่จบนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเป็นขั้นตอนของการลงรองพื้นแล้วค่ะ ซึ่งรองพื้นของเราในวันนี้ที่เราเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็น Sistar เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Sistar Radish Melasma Perfect Foundation นะคะ หรือรองพื้นไชเท้านั่นเองนะคะ เขาเป็นรองพื้นตัวแรกของสยามประเทศที่มีสารสกัดจาก Radish คอลลาเจนและอาร์บูตินนะคะ สารบำรุงที่ช่วยบรรเทาฝ้ากระจุดด่างดำเสริมความมั่นใจให้กับผู้หญิงที่กังวลเรื่องฝ้ากระโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองกันเลย จะบอกว่าตัวนี้เนี่ย นอกจากที่เขาจะเป็นตัว foundation แล้วนะคะ เขายังช่วยบำรุงด้วยอะ เฮ้ยหมามาคือจะบอกว่าเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะ ที่สำคัญมี เอส พี เอฟ สามสิบ ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเดี๋ยวเขาจะค่อยๆกลืนกับผิวเราไปนะ
มาชอบรองพื้นที่แบบทาแล้วคือไม่เหนอะหนะอ่ะอันนี้คือแห้งเลย
ใช่ แห้งแบบเร็วมากๆ แล้วก็เป็นเนื้อแมตต์นะคะ
เดี๋ยวไปซื้อมาไว้ให้มาใช้
ต่อไปจะเป็นคิวของดิฉันแล้วนะคะ
เราต้อง
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราได้ลงรองพื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าถูกอกถูกใจมาก เดี๋ยวเรานะคะ จะไปแต่งหน้ากันแล้วเดี๋ยวไปลุยเจดา แล้วเราจะทาด้วยว่ารองพื้นเนี่ยดีจริงหรือเปล่าทุกคนดูหน้าบูดิ no filter นะ หน้าโบคือ no filter เราจะไปบุกเจดา ไป และตอนนี้นะคะ เราก็ได้รับนกน้อยที่โผบินนะคะ
เรากำลังวางแผนกันว่าเดี๋ยวจะไปหาที่จอดรถแล้วก็เหมาพวกสามล้ออย่างเงี้ยไปดีกว่าเพราะว่าไม่มีที่จอดแล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ออกจากบ้านนานแม่อยากช้อปปิ้งอยากดูของแถวนั้นเพราะว่าของเยอะมากเลยของกินอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ ไป และนี่คือเจดาปูดองดิฉันบอกเลยวันนี้ค่าเสียหายหลายแสนมาก เก็บกดมากทุกคนไม่ได้ออกจากบ้านนานใช่ไหมก็เลยคิดว่าซื้อไปตุนเลย เพราะว่าชอบร้านนี้มากอร่อยนะคะ เราจะทำคอนเทนต์ออกมาข้างนอกให้บ่อยขึ้นค่ะ แบบที่ว่าออกมาแบบปลอดภัย เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลย ตอนนี้นะคะถึงบ้านแล้วนะคะ เราจะไม่รอเลยเราจะไปจัดจานแล้วก็ไปดูเลย ทุกคนจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่เหมือนถูกหวยนะ แต่ไม่ได้ถูก คือวันนี้เราลงทุนซื้อเจดาไปในราคา หกพันหนึ่งร้อย โอ้โห แบบตกใจอะหยิบเพลินอะแล้วคือไม่ได้ดูราคาไง
ไม่คือเห็นแล้วก็น่ากินไปหมดเลย
แต่ว่าจะบอกว่ายังไม่หมดนะ คือมีอีกหลังบ้านอีก
คือไม่ไม่ค่อยได้ไปเยาวราชก็เลยคิดว่าซื้อมาตุนเลยแล้วแบบถ้าเหลือก็กินอีกยาวๆเลยเพราะว่าจะสั่งเดลิเวอรี่มาค่าส่งสองร้อยก็เลยคิดว่าเอาไปเองดีกว่าไปไปเที่ยวด้วย
เจดาพาเพลินอะดูดิ ใคร
อื้อหือปู
เคยกินของแกไปทีนึงแล้ว บอกเลยเด็ด
กุ้งมันสดเนาะ
โบติด
และนี่คือปูม้า บอกเลยว่าโคตรเด็ดปูม้าเนี่ย
ปูไข่
อืมเนื้อมันเนียนมาก
ปูไข่ ปูไข่ไก่หลง
ทุกคนกูจะบอกว่าปูม้าของเขาอะแน่นมากลุงน้อยให้เขาดูไข่ดิ
ไข่อะไร
ไข่หง
ไข่เรา
เรื่องไหน
ไปใหญ่แล้วนะ
จะมาขอดูไข่
แรกๆก็แบบเป็นมุกสุภาพหลังๆเริ่มแบบเริ่มสนิทกันแล้ว ทุกคนปูคือหวานมาก
ใส่น้ำตาล
อือหือ
จะบอกว่าแต่ก่อนอะเคยกินของแกแล้วรู้สึกว่ามันเค็มมากแล้วคือวันนี้พอไปอะเหมือนแกเปลี่ยนวิธีในการดองแกก็คือแกราดน้ำปลาอีกทีนึงแล้วแกบอกว่าพอออกมาจัดอะไม่ต้องราดน้ำปลาแล้วนะเอาน้ำปลาแกออกไปได้เลยเดี๋ยวมันจะเค็ม
แล้ววันนี้คือโคตรพอดีความจริงอะเราไม่ได้ทำอัดคลิปอะกินสักห้าร้อยอะไรเงี้ยก็ก็คืออิ่มแล้วแหละแต่ว่าซื้อมาตุนเลยไงมาอัดคลิปด้วยก็เลยจัดหนักเลยวันนี้
มวยนวลตุ้ยเลยเนี่ย
นวลเลยละ
อะไรคือนวลตุ้ย
เนี่ยกลิ่นเกินอะไรไม่มีเลยมวยเนี่ยว่าคนมันเข้าคิวกันแบบ
นั่นน้อยนะปกติคือถ้าไม่ได้โควิดนี่คือแบบเจ๊ดาเนี่ยต้องโทรไปสั่งเลยเพราะว่าแกหมดเร็วมากเปิดเก้าโมงเที่ยงก็จะหมดแล้วโอ้โหปูไข่ปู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 ไข่อร่อยถึงใจ ดูบิดให้ดูเดี๋ยวดูสิ
โบวันหลังพาไปกินลูกชิ้นนั่นลิซ่า
ลูกชิ้นบุรีรัมย์อยากกินตามเลยอ่ะเป็นร้านตำนานหูดังไปเลยนะ
ตอนนี้ขายแทบไม่ทันเลย
สามสิบตันนะวันนึงอ่ะ
บ้า
ไม่ทำอะไรสักอย่างวันนี้
และนี่คือกั้งที่ไม่เคยได้กินเลยตอนแรกแกถามว่าเอาไหมโบบอกว่าโบแกะแล้วมันแบบเหลือนิดเดียวอะแต่แกบอกว่าแกแกะให้แล้วก็คือแบบแค่ลอกข้างหลังออกงี้เป็นกั้งไข่ด้วยนะ
ปากเลยอะ
อือ ตัวโคตรใหญ่อะ
ถือ
ดู
ลื่นปึ๊ดเข้าไปเลยนะ ทีเดียวปึ๊ด
อือ
อือหือ อือหือ
ปูที่ไหนมีขน
อือหือกุ้งเนี่ยตัวเดียวอ่ะอย่าไปกินนะให้กินสองตัวอย่างเงี้ย
ช่วยเก็บของเลย
อ๋อของเยอะ
อืม
แล้วคือเอกลักษณ์ของเจดาเนี่ยคือดีอย่างคืออะไรป่ะเจ้าของมันนั่งขายเองคือยืนขายเองทั้งที่แบบเขาจ้างก็ได้นะแต่เขาเขาขายเองจนตั้งแต่เช้ายันเย็นจนหมดอ่ะ
วันนี้นึกว่าไม่เจอกันแล้ว
ไปครั้งไหนไม่เคยไม่เจอเจดามันจะมีปูตัวเล็กด้วยใช่ไหมสีดำๆที่เขาดองอะไร
อือเกือบซื้อแล้วแต่ว่ามันเยอะเกินวันนี้ปูนามั้ง
นั่นนั่นคือปูอะไรอ่ะ
เออปูนา
ปูนาใช่ไหมกินได้ไหมหมาย
อือ
กินได้
ถึงว่ากินหมายถึงมันมีเนื้อเหรอ
ปูส้มตำไง
กินอย่างนั้นเหรอ
เออ
แต่ไม่เค็มมากนะ
คนอีสานเขาจะชอบมาดูตำส้มอ่ะตำมะกออ่ะ
อ๋อ อ่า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 
แต่เขาดองได้ดีก็อร่อยมากเลยนะ
ตำไปเลย
สำหรับคนที่ชอบปูไข่มันจะมีความมันๆคือคนปูไข่เนี่ยคือเขาจะกินไข่กันแต่ว่าปูม้าเนี่ยเขาจะกินเนื้อ
สำหรับเฮียนะไข่ของเจดาเนี่ยเหมือนไข่แดงดองอ่ะ
เนื้อมันหวาน
ไม่น่าเชื่อแม่กินของดิบ
รู้สึกว่า
กิน
ใช่แม่กินนะ
ไม่เคยเห็นเลย
เฉพาะเจ้านี้นะ
เฮ้ยความคาวของอาหารทะเลไปไหนวะ
ไม่มี
มันจะมีแต่กลิ่นมันๆอร่อยอะเนาะ
เนื้อมันหวานเฮียว่าเฮียเคยทำปูดองแล้วสะอาดแล้วนะเจอเจ้านี้คือแบบอื้อหือ
อือ วันนี้เจริญอาหารเลยนะลุงน้อยเนี่ย
รู้ป่ะ
ใครตด
ลุงน้อย
ฮะ
ลุงน้อยทำไมปูมาถึงแพง
ลุงไม่ตดอ่ะ
อืม
ตดทำไม
อันไม่อยู่
จริงเหรอ
โบตด โบชอบปูม้านะปูม้าอร่อยมากปูม้ากินอะไรเป็นอาหาร
เค เอฟ ซี
เพราะอะไรอ่ะ
มันติดแล้วไงเฟรนช์ฟรายอ่ะ
ติดเป็น
ปูชอบนะม้วย
นี่จะไปทางไหนดีวะเนี่ย
อันนี้ไม่รู้เลยนะ
อืมกินเยอะอยู่
ไม่ต้องจิ้มกัน
อร่อย
แล้วปกติไปซื้อของดองมาทีไรนะมาจะต้องมาตำน้ำจิ้มเองนะเจ้านี้ไม่ต้องเลยนะเลยมา
นี่คือม้ายอมรับเลยนะเขาบอกว่าไปเยาวราชครั้งนี้ชอบนะที่ว่าคนเริ่มกลับมาแล้วนะทุกคนคนเริ่มมาเดินคนเริ่มมาอะไรอย่างเงี้ยละเริ่มแบบได้ทำมาหากินกันแล้วอะ
สิ่งแรกที่นั่นนะมาคือดีใจกับเขาอะ
อืม
ไม่มีอะไรที่ประเสริฐเลิศเลยถ้าก็ขายของได้แล้วแหมลูกก็ต้องกินลูกก็ต้องเรียนห้องก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อน้ำก็ต้องเสีย
อืมโอ้โห อืมเนื้อมันแน่นมากนี่นะคะทุกคน อืม
อิ่มแล้วอะ
เอาจริงปะคิดว่าจะไม่หมดด้วยนะเว้ยเพราะปกติเรากินกันได้น้อยเนาะปูอร่อยอะ
มันซื้อมาเยอะไปนะ
ฮะซื้อมาคือจะซื้อมาตุนเลย
ตัวตัวนี้
เอาเข้ามาถ่ายลงน้อยนี่อร่อยไม่อร่อยก็ดูดิ
อืมวันนี้เป็นวันที่เรากินได้เยอะมากเลยนะมาเอาเอาไม้ออกให้หน่อยจะไปล้างมือน้อยอะดำเนินรายการคนเดียวนะ
จุกเลย
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นในเนี่ยเป็นครูอะ
เราอยากเป็นม็อบไง
โอ๊ย เป็นด้วย
เขาไม่เอาอายุมากเพื่อนวิ่งไม่ทัน
ทำไมต้องไปวิ่งอะไปม็อบอะ
น้ำมันสิ
ทำไมต้องโดนน้ำฉีดอะไปคุยกันดีๆไม่ได้หรอ
ไม่ได้อารมณ์ไม่ดี
น้อยไอ้ ไม่ไหวแล้วโบจะอัด TikTok โบละทุกคนคะตามไปดู TikTok โบกันได้นะ
เป็ดตัวนี้มันเหม็น
ใกล้หมดแล้วจุ่มลงไปเลยแบบนี้เลย อืมเนื้อแน่นมากกุ้งเราก็ต้องเอามาด้วยจุ่มเข้าไปลึกๆอ่า
พูด
อ่ะ อืมคือมันไม่เค็มมันกำลังพอดีและนี่ขอบอกเลยว่าไข่เนี่ยเยอะมากคำนี้เพื่อประเทศชาติ
บุญ
ดูเต็มๆในที่ช่อง bowkanyarat นะคะ โอเคทุกคนก็จะบอกว่าวันนี้นะคะอร่อยมากสำหรับร้านนี้คือกี่ทีก็ไม่ผิดหวังเลยนะ
ไม่ผิดหวัง
แต่ก่อนอะยอมรับว่าเค็มไปนิดนึงแต่ตอนนี้คือแบบอร่อยอร่อยอร่อยแบบงงกินเล่นได้เลยไม่ต้องมีข้าวกินได้ตอนแรกก็คิดว่าแบบเออทำไมแบบกุ้งอะขีดละร้อยก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมถึงขีดละร้อยเลยก็คือไปดูมาแกะแกะกุ้งแล้วทั้งทั้งที่ไม่ได้มีเปลือกแล้วก็แกะดองแล้ว
ให้หมดเลย
ไม่ไหว
ตอนหิวมันอยากนะ
เออตอนหิวมันอยากแล้วพออิ่มมันแบบรู้ป่าวว่าเนี่ยโบยังกินได้ยินแต่ว่าโบอะต้องถ่ายรูปนะทุกคนโบก็เลยต้องลดความอ้วนนิดนึงนะคะ
อ๋อ กินให้หมดเนี่ย
พอ
ทิ้งเหรอ
ไม่ได้ทิ้ง มามาวางไว้ก่อน
เสียดายทิ้งไหม
มาไม่ได้ทิ้งอ่ะ อ่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆลุงน้อย
เพื่อนๆโรงเรียนจะเปิดแล้วนะเดี๋ยวได้เจอกันแล้ว
จริงเหรออันนี้ปิดอยู่เหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ใกล้จะได้เปิดแล้วเพื่อนๆจะได้เจอหน้ากันแล้ว
หมด
เพื่อนชื่ออะไรเพื่อนสนิท
สำลี
เพื่อนชื่อสำลีแล้วมีเพื่อนสนิทกี่คน
สาม
ชื่ออะไรบ้าง
ปะโครม
สำลีประโคมประคอง
สำลีตายแล้ว
เอ้าเป็นอะไรอ่ะ
มะเร็ง
อ่ะแล้วเหลือใคร
สามปอ
อ่ะปออะไร
พูดก็ไม่ได้เนาะ
แหมคิดไม่ทันปอกุ้งเผาไง
ปอกุ้งเผาไม่ต้องพูด
ปออะไรอีก
ปลาเทือง
อ่ะปอเทืองแล้วมีอะไรอีก
ปอป้อม
เล่นแรง
ไม่ใช่ป้อมนั้นนะ
ถ้าเกิดครั้งหน้าใครอยากให้เราทำเมนูอะไรลองคอมเมนต์กันมาได้นะหรือว่าอยากให้ไปลุยร้านไหนซื้อร้านไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เราก็จะไปตะลุยให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆ
อ่ะทุกคนเราลืมอัปเดตนะคะหลังจากที่เราสองคนนะคะได้ผ่านมรสุมกันมามากมายทั้งอัดคลิปทั้งทานอาหารนะคะจะบอกว่าผิวของเรานะคะยังเด้งอยู่เลยยังไม่หลุดเลยนะคะที่หลุดออกไปนะคะจะเป็นลิปสติกนะคะแล้วก็ผิวก็ยังไม่ drop ดูดิ
ใช่ ยังเนียน
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะเจลลำไยไชเท้านะคะหรือรองพื้นลำไยไชเท้านะคะสามารถสั่งซื้อได้
ไปซื้อกันได้นะคะเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา ราคาสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเป็นแบบซอง
ถูกใช่
หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกไปเซเว่นก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อให้แล้วก็ดูหน้าเราดิบ๊ายบาย
ใช่ บาย